สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้อง FC นะครับ รวมถึงท่านใดก็ตามนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังโต้กิ๊บสัน Channel นะครับ ช่องนี้สร้างขึ้นเพื่อให้แรงบันดาลใจนะครับ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็นำเรื่องราวต่างๆ ของเพื่อนๆ FC มาเล่าเป็นวิทยาทาน มาเป็นบทเรียน มาเป็นอุทาหรณ์นะครับ ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ จะช่วยทำให้เรามีสติ แล้วก็พอจะคิดจะนึกอะไรได้นะครับ ให้เห็นถึงพิษถึงภัยของการพนัน แล้วก็อยากจะเลิกการพนันนะครับ เมื่อเห็นคนเหล่านี้ต่างๆ ที่มาเล่าให้ฟังแล้ว เอ้ย เสียอย่างงู้น เสียอย่างนี้ เสียบ้าน เสียรถ เสียครอบครัว ชีวิตนี้เหมือนตกนรกทั้งเป็น อะไรประมาณเนี้ย ได้ยินได้ฟังก็ขอให้เรามีสติ แล้วก็ดึงตัวเองกลับมา ออกมาจากวงจรพวกนั้นให้ได้นะครับ พาตัวเองออกมาในเดินในทางที่ถูกที่ควรนะครับ ก็นั่นแหละครับ คือวัตถุประสงค์ของช่องเรานะครับ ผมนะครับ โต้กิ๊บสันนะครับ ก็มาทักทายกันในเช้าวันอังคารนะครับ วันที่ 1 นะครับ วันนี้วันที่ 1 วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับ วันแรกของเดือนกรกฎานะครับ เข้าสู่กลางปีอย่างเป็นทางการเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้วก็เงินที่หามาได้นะครับ ก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ใช้ในสิ่งที่ควรจะได้ใช้ ภาระหน้าที่ต่างๆ ที่มันรอการจ่ายอยู่ก็ขอให้ได้จ่ายตามนั้นนะครับ เราทำตามแผนตาม plan ที่เราวางไว้ให้ได้นะครับ อย่าไปออกนอกลู่นอกทาง อย่าไปคิดอยากจะได้เล็กได้น้อยจากไอ้สิ่งที่มันอยู่ในวงจรนรกพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการพนันออนไลน์นะครับ จากที่เราอยากได้ พอเข้าไปเล่นปุ๊บ ในตรงกันข้ามนี่เราอาจจะเสีย พอเสียแล้วเรายอมไหม มันก็ไม่ยอมหรอกครับ ต่อให้เสียหลักร้อยก็ตามนะ คนที่เสียแล้วอะ ความรู้สึกไม่ยอมเนี่ย มันจะทำให้เราเสียเงินที่เหลืออยู่ ตามไปเรื่อยๆ นะครับ คนเรานะบางทีนะ ถ้าถามว่ามันโกงไหม อย่าง EP ที่ผ่านมาที่เราเคยเล่าเคยคุยกันนะว่ามันโกงหรือเปล่า ไม่ต้องไปดูหรอกครับว่ามันโกงในเกมหรือยังไงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไม่มีทางรู้หรือเราไม่มีทางจับผิดมันได้หรอก เขาก็คงจะมีระบบอะไรของเขาอย่างที่บอกใช่ไหมครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ทำให้มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ได้ยินแล้วเนี่ยมัน เขาก็ถามผมนะ พี่โต้รู้สึกว่ามันโอเคไหมแบบเนี้ย ผมไม่โอเคแน่นอนครับ แน่นอนว่าเราเข้าไปเล่นแล้ว แล้วเสร็จเนี่ยเราพอเราได้เราบวก แล้วเงินไม่ใช่น้อยๆครับทุกคน อย่างเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้อาจจะไม่เป็นสตอรี่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากมาย แต่อยากจะหยิบเอาเรื่องจังหวะนั้นของเขามาเล่าให้ฟัง แล้วตัวเขาเองก็บอกว่าพี่โต้ไปเล่าให้คนอื่นฟังให้มันเป็นอุทาหรณ์เลย เว็บอะมันไม่โกงเราในเกมมันก็โกงอย่างใดอย่างหนึ่ง คือการในลักษณะอย่างเงี้ยคือมันไม่ให้ถอนเนี่ยมันไม่อนุมัติการถอนเนี่ย โดยมันอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ติดเงื่อนไขนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ย นั่นน่ะมันก็อยู่ใน ในเข้าข่ายของการที่ คือเขาไม่อยากจ่ายอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไรอะครับ ถูกไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมจะอ่านตามที่เธอส่งมาให้ดูเลยนะ เรียกได้ว่าวันนี้อาจจะไม่แชร์เป็นเรื่องเป็นราวอะไร แต่จะเอาจังหวะเนี่ยเอาสถานการณ์เนี้ย แล้วทุกคนลองคิดดูว่ามันมีความรู้สึกยังไงถ้าเป็นเรานะครับ สวัสดีค่ะคุณโต้ อยากเล่าประสบการณ์ การพนันค่ะ คือเขาหา ID อันนี้ไม่เจอ คือตัวคุณผู้หญิงคนนี้เขาหา ID ของผมไม่เจอ ทีนี้เขาก็เลยเข้ามาแชร์ในแชทเขาทักเข้ามาในแชทนะใน Facebook ผมนะครับ เข้าไปพิมพ์เข้าไปแล้วก็ไปเข้าไปใน Facebook ของผม เขาบอก ID ของเขามันเพิ่มเพื่อนไม่ได้หรือไงนี่แหละ คือติดตามคุณโต้มาจากช่อง YouTube นะคะ อยากเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังค่ะ เรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวหนูคร่าวๆนะคะ อายุ 47 ปี เล่นสล็อต นะครับ เล่นสล็อต แต่เขาไม่ได้บอกว่าเล่นนานแค่ไหนนะเขาก็ไม่ได้บอก หนูคิดว่าตัวเองนี่ติดการพนันค่ะ คือเล่นได้ เล่นบางทีก็เล่นได้ บางทีก็เล่นเสียคือได้แล้วแต่ไม่ถอนบางที อาทิตย์ที่แล้วหนูเข้าไปสมัครเว็บหนึ่ง แต่หนูก่อนหน้านั้นก็ฟังคลิปพี่โตมาตลอดนะ เหมือนคิดได้ เหมือนอยากจะเลิก แต่พอมีเงินแล้วมันมีเหมือนอะไรมากระซิบกระซาบคอยกระตุ้นให้เราเข้าไปอยากเล่นอยู่ตลอด แน่นอนครับ มันจะไม่ห่างหายไปจากเราหรอก โดยจังหวะ โดยเป็นช่วงที่เรากำลังเลิกแรกๆ นะ แต่นิสัยก็ยังไม่หยุด เหมือนเขากำลัง บ่นตัวเองอะนะว่า แต่นิสัยก็คือเหมือนตัวเองนิสัยไม่ดี แต่พอมีเงินแล้วก็อยากจะเข้าไปเล่นอีก ก็เลยมีความรู้สึกว่าเกลียดตัวเอง เกลียดตัวเองค่ะพี่โต หลังจากหนูสมัครเว็บ เหมือนเขาสมัครเว็บใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วหลังจากหนูสมัครเว็บนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเติมเงินเข้าไป ครั้งละ 5,000 ไม่น้อยนะครับ ครั้งละ 5,000 เติมครั้งละ 5,000 เติมครั้งละหมื่น หมื่นแรกนี่ก็เสีย พอเติมไปหมื่นที่สองก็เสีย เติมตามเข้าไปอีกจนยอดหมื่นสุดท้าย ก็ตอนนี้ก็เป็นยอดที่เสียยอดที่เติมเข้าไปแล้ว 40,000นะครับ เธอบอก หนูก็เล่นได้ขึ้นมาได้ 140,000ครับทุกคน สล็อตนี่แหละ แต่ไม่ได้บอกว่าเกมอะไรนะครับ แต่เธอบอกมาอยู่เธอส่งแคปภาพมาให้ผมดูเลย แต่ผมไม่สามารถที่จะให้ทุกคนดูได้ อย่างที่บอก เราจะไม่เอามาเผยแพร่ เราจะไม่โชว์ ชื่ออะไรต่างๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ ไม่สมควรจะเอามาให้ดูนะครับ อาจจะให้ดูตัวเลขได้ แต่เราจะไม่ให้เห็นแบบ นะครับ มันไม่ดีนะครับ หนูเล่นได้ยอดขึ้นมา 140,000เว็บมันไม่ให้หนูถอนค่ะ มันบอกว่าหนูเข้าไปกดยอด turn ยอดเสีย เอาละครับ <coughs> แล้วเธอก็แคปภาพหน้าจอมาให้ผมดู ยอดที่สามารถถอนได้ 140,634 บาท 20 สตางค์ครับ แล้วเธอก็แจ้งถอนแค่10,000เดียวเองนะ บอกถอนไม่ได้ แล้วดูสิครับมันบอกว่าไง ตัวหนังสือสีแดงขึ้นมาเลยนะ ไม่สามารถถอนได้เนื่องจาก turnover ของท่านยังไม่ถึงเงื่อนไข turn ที่ต้องทำให้ได้ ให้ถึงก็คือ 110,634 บาท turn ของท่านคือ 0% โอ้โห นี่เป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลยนะครับ ผมอ่านตอนแรกผมก็งงเหมือนว่ามันไม่ให้ถอน140,000มันไม่ให้ถอนเหมือนต้องเล่น ให้ถอนได้แค่แสนเดียวประมาณนั้น คือต้องเล่นให้เสียคืนเหรอหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่าเขาก็เลยพิมพ์เข้าไปหาแอดมินนะครับ แล้วเขาก็แคปภาพที่เขาคุยกับแอดมินมาให้ผมฟัง เขาบอกว่าทำไมเราถอนเงินไม่ได้ เขาพิมพ์เข้าไปหาแอดมินนะ นี่คือคำที่เขาถามทำไมเราถอนเงินไม่ได้ แอดมินตอบว่ารอตรวจสอบสักครู่นะคะ แล้วเธอก็ถามว่า turnover คืออะไร เราแค่จะถอนเงินน่ะ ประมาณนี้ แล้วแอดมินก็ตอบกลับมาว่า เนื่องจากลูกค้าได้กดรับยอดเสีย 334 บาท ลูกค้าเลยต้องทำ turn ยอดเสีย บวกยอดที่ค้างในยูท turn ที่ลูกค้าต้องทำคืนคือ 110,634 บาทค่ะ ลูกค้าต้องเล่นเติมต้องเล่นเดิมพันยอดจำนวนนี้ถึงจะสามารถถอนเงินได้ค่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนจะให้เล่นเสียคืนให้เหลือ 110,634 บาท เฮ้ยผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ ผมก็งง เขาอ้างว่าไปกดรับยอดเสีย300กว่าบาท แล้วก็มียอด turn ที่ค้างอยู่ในบัญชีอยู่แล้วพอเติมเงินเข้าไปคือมันยังเล่นไม่หมด อาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับพอเติมเงินเข้าไปใหม่มันก็คิดมันเป็นยอด turn คือต้องเล่นยอดที่มันเราไปกดเอาเครดิตยอดเสียยอดอะไรเนี่ยให้มันหมดให้มันเหลือ0 บาทแล้วค่อยเติมเงินเครดิตเข้าไปใหม่ ประมาณนั้นใช่ไหมเขาเลยบอกว่าคุณผู้หญิงคนนี้เขาเลยบอกว่าจะบ้าเหรอแอดจะบ้าเหรอแอดเหมือนเขาโมโหแล้วแหละนะครับแอดก็เลยตอบว่าหากลูกค้าฝากหรือกดรับโบนัสใดๆจะต้องมียอด turn นะคะนี่คือมันตอบมานะครับแอดมันตอบมาแล้วเธอก็ถามไปอีกว่าเธอก็ตอบไปอีกว่าจะบ้าไปแล้วจะบ้าตายตกลงเราได้เงินไหมเนี่ย ใครจะไปเล่นอีกถ้าเป็นคือใครจะไปเราเล่นได้เป็นแสนแล้วเนี่ยคือถอนไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอประมาณนี้นะครับคุณผู้หญิงเขาก็เหมือนถามแล้วก็เป็นส่งเป็นตัวสติกเกอร์เข้าไป เหมือนตัวสติกเกอร์ที่ร้องไห้ครับ คือมันเสียความรู้สึกนะทุกคนคือเราเล่นได้ก็ว่ายากแล้วไงแต่พอมาถอนแม่งมันเล่นกับความรู้สึกของคนมันลูกเล่นเยอะขนาดเนี้ยนะครับ แล้วคุณผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าหนูไม่ได้กดหนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้น เธอบอกนะครับหนูไม่ได้กดอะไรจริงๆคุณโต้ เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้กด ตามที่แอดมินแจ้งนะนี่มันพิมพ์เข้ามาอีกนะแอดมินมันส่งเข้ามาอีกบอกว่าตามที่แอดมินแจ้งนะ ลูกค้าได้รับยอดเสีย โดยที่มีเครดิตอยู่ในยูทเลยต้องทำ turn ยอดเสียด้วยค่ะ คุณผู้หญิงเขาไม่รู้จะทำยังไงครับ เขาเลยบอกว่าแอดช่วยเราหน่อย แล้วใครจะไปรู้อ่ะแล้วเขาก็เหมือนเสียใจคนเรามันเล่นได้แล้วไงแต่มันถอนไม่ได้มัน แล้วเราจะไปทำอะไรมันได้แหละครับคราวนี้ถูกไหม มันเสียความรู้สึก นะครับ กติกาแบบนี้มีด้วยเหรอ เขาบอกนะครับผู้หญิงคนนี้ถามว่ากติกาแบบนี้มีด้วยเหรอเว็บอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะประมาณนี้เขาพิมพ์ไปนะครับเขาพิมพ์ถามแอด แล้วแอดมินมันก็บอกว่าแอดมินไม่สามารถแก้ไขอะไรให้ได้นะคะ รับยอดเสียต้องทำ turn มันยังอ้างว่าแอดมินเนี่ยเขาไม่ช่วยอะไรไม่ได้ ลูกค้าไปกดรับยอด turn แล้วต้องทำ turn แล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าแบบนี้เว็บก็โกงดิ เขาพิมพ์ไปนะครับ แล้วแอดมันก็ตอบกลับมารู้ไหมครับ ไม่ทราบว่าทางเราโกงยังไงคะ เขาก็เลยพิมพ์กลับไปว่าก็ไม่ให้เราถอนเงินน่ะ กติกาอะไรอ่ะ นะครับเขาพิมพ์ถามไปอีกเขาพิมพ์ตอบไปอีก แล้วมันตอบกลับมายังไงรู้ไหมครับ ลูกค้าได้กดรับยอดเสียด้วยตัวเองนะคะหากต้องการรับยอดเสียต้องไม่เหลือเครดิต ในยูทสักบาทนะคะหากกดรับยอดเสียโดยที่มีเครดิตอยู่ในนั้นแล้วลูกค้าต้องทำ turn ค่ะ อันนี้คือมันแจ้งมันยืนยันมาอย่างนี้คือต้องทำ turn บวกกับยอดที่ค้างอยู่ในยูท ทุกคนงงไหมครับ คือนี่มันอ้างมานะ คือคุณผู้หญิงคนนี้แกเติมเข้าไปแล้ว 40,000 ใช่ไหมตามทุนของแกคือเติมไปเสียแล้วเติมเสียคือหมื่นสุดท้ายคือเติมเข้าไปหมื่นสุดท้ายมันแตกขึ้นมาไงสล็อตมันแตกมาได้ 140,000 รวมทั้งทุนน่ะแล้วเขาจะถอน มันถอนไม่ได้แล้วมันก็แจ้งอย่างนี้ครับตามที่อ่านให้ฟังเนี่ย อันนี้แกแคป ในแชทในไลน์ที่มันแกคุยกับ แอดมินมันนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ เขาก็ถามอย่างนี้นะครับคุณผู้หญิงก็เขาถามว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหมแล้วพอมาแจ้งถอนแล้วมาบอกอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันเหมือนนรกเลยนะ คือเราได้แล้วอ่ะคือเราก็ดีใจคือความรู้สึกของคนมันได้ถูกไหมครับทุกคน เราได้แล้วก็อยากถอนใช่ไหมแล้วก็ดีใจว่ามันต้องได้ แต่พอมันไม่ให้ถอนนี่ความรู้สึกมันโอ้โหเหมือนฟ้าถล่ม เหมือนฟ้าถล่มจริงๆมันแย่นะครับมันเสียความรู้สึก เป็นเงื่อนไขของทางเรานะคะการรับยอดต้องได้ทำการ turn ค่ะมันก็ยังยืนยัน เล่นให้เสียไปอีก 110,000 สามารถถอนเงินได้ตามที่มันแจ้งไป แล้วเขาก็พิมพ์ถามผมนะคุณผู้หญิงพิมพ์ถามผมว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับพี่โต้ เว็บมันบอกหนูต้องเล่นให้เสียคืน110,643 บาทหนูถึงจะถอนเงินได้เว็บมันเลวมากเลยค่ะ หนูเกลียดตัวเองที่บอกว่า หนูเกลียดตัวเองด่าตัวเองแล้วก็บอกแอดมินในเว็บว่าไปหักตังค์เราไปเลยแล้วก็โอนมาให้เราแค่ทุน 40,000 ได้ไหม มันก็ไม่ยอมค่ะพี่ จะให้เข้าไปเล่นอย่างเดียวหนูก็เลยเข้าไปเล่นกดแบบมั่วๆอะไรคราวนี้ เขาก็เลยบอกว่าหนูกดแบบมั่วๆกดเล่นไปเลยเหมือนกดใส่ bet ละ200 300 bet ละ500 bet ละพันเลยครับทุกคน คือจะให้ยอดมันลดลงไปให้มันยอดที่เล่นได้ 110,300 กว่าบาท ตามที่มันบอกอะ แล้วค่อยถอน แล้วก็ถอนมาก็ใส่ bet ละ500 bet ละพันเพราะยังไงมันก็ไม่ให้เราอยู่แล้วเขาคิดว่าคือเงินที่มีอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่ได้แล้วก็เล่นแม่งไปให้หมดเลยให้มันยอดมันเหลือแค่ 110,000 อย่างที่มันบอก แล้วหนูก็เล่นไปสักพักได้เสียแล้วยอดเยอะอยู่นะคะตอนนั้นยอดก็เกินแสนแล้วค่ะตอนนั้นหนูได้ free game ติดกัน ได้โบนัสเงินในเกมหนูเพิ่มจาก 140,000 เป็น 262,000 บาท ดูสิครับ เวลาที่เราไม่ตั้งใจเล่นเวลาที่เราอยากจะให้มันเสียคืนมันไม่เสียมันเสือกให้ free spin ให้ free game มา แล้วยอดแทนที่จะลดคือความตั้งใจคือต้องเล่นเสียคืนไงมันถึงจะถอนได้ เล่นเสียคืนให้ยอดเหลืออยู่ 110,000 อะ แต่นี่มันดันแตกให้มาให้ เหมือน ทุกคนลองคิดดูสิครับเราจะเล่นให้มันเสียแต่มันได้แต่เราอยากตั้งใจที่จะเล่นให้มันได้แต่มันเสีย แล้วเนี่ยอยู่ดีๆมันแตกมาให้ คือกะว่าปั่น bet เยอะๆจะให้มันเสียพอให้มันเสียแล้วเราจะได้ถอนได้ไงความเข้าใจของแกความตั้งใจของแกคืออย่างนั้น นะครับปั่นไปเลยปั่นมั่วๆไป bet ละพัน bet ละ500ทำยังไงก็ได้ให้เงินลดลงมาจาก 140,000 เนี่ยให้มันเหลืออยู่แค่ 110,000 สุดท้ายมันแตกให้ขึ้นมาเป็น 260,000 260,000มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะครับในเมื่อมันถอนไม่ได้ถูกไหม ยอดตอนแรก แกบอกว่ายอดตอนแรกในเว็บ 140,000เนี่ยนะครับ100,000เดี๋ยวผมดู 140,634 บาทอย่างที่บอกนะครับและนั่นมันถอนไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเล่นขึ้นมาได้เป็น 262,000 บาท โอ้โห ไอความตั้งใจเวลาที่เล่นอยากให้ได้มันก็ไม่ได้ แต่เราอยากเล่นเพื่อให้มันเสีย มันก็มาแตกมาให้ free spin free game มาให้โบนัสมาให้อะไรต่างๆ เป็น260,000แล้วก็ยังไงก็ยังถอนไม่ได้ แล้วพอสักพักหนึ่งเหมือน แล้วก็พอเหมือนสักพักหนึ่งเหมือนแกทำ turn ไปแล้ว ก็เลยบอกว่าลูกค้าแจ้งถอน พอแกเล่นเสียไปจนหมดแล้ว เสียไปจนเหลือ100,000 บาทนะครับสักพักหนึ่งแกเล่นไปเสียไป100,000 บาท พอได้เงินตามที่มันบอกทำ turn ได้แล้ว ก็เลยทำเรื่องถอน ลูกค้าแจ้งถอนหน้าระบบแล้วกรุณารอในการทำสักครู่นะคะ เนื่องจากมีลูกค้าแจ้งถอนมีจำนวนมากมันอาจล่าช้าดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ถ้าเงินเข้าเงินจะเข้าบัญชีอัตโนมัติ แล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็พิมพ์เข้าไปถามเข้าไปคุยกับมันว่า ก็มันขึ้นแต่กำลังดำเนินการทำไมทั้งวันน่ะเงินก็ไม่เข้าสักทีเงินไม่เข้านะเข้าช้ามาก ขออภัยในความล่าช้าค่ะ นั่นมันพิมพ์กลับมานะมันพิมพ์กลับมาหาเขาแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มันนานเกินไปแล้วไหมอ่ะประมาณนี้นะครับเขาพิมพ์กลับไป แล้วมันก็ตอบกลับมาว่า รบกวนลูกค้ารอน้องแอดมินทำรายการตรวจสอบสักครู่ค่ะ แล้วก็โอ้โหตั้งแต่ตรวจสอบอะไรอ่ะตั้งแต่เช้าจนมืดแล้ว แต่เราแจ้งถอนเงินไปตั้งนานไม่เข้า คุณผู้หญิงบอกคนนี้บอกว่าแต่แอดมินอ่ะมันไม่ได้บล็อกไลน์บล็อกอะไรหนูทั้งนั้นเขียนข้อความทักไปมันก็อ่านมาตลอด บอกว่ารอเงินเข้าบัญชีแจ้งถอนให้ได้ครั้งละ10,000 บาททุกคน แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดครับ เงิน110,000น่ะแล้วให้ถอนครั้งละ10,000 บาทวันละไม่เกิน3 ครั้งครับทุกคน แต่เงินไม่เข้า เธอบอกว่าเว็บแม่งโกงมันสุดๆจริงๆพี่โต หนูซวยเลย หนูเลยแบบหนูไม่น่าเลยหนู คือเสียดายนะครับ มันเสียความรู้สึกเล่นได้แล้วไม่ได้ใช่ไหมครับ คือเลยอยากจะมาเตือนมาเล่าให้ฟังไม่อยากจะให้คนอื่นเป็นเหมือนเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณก็ต้องเลิกเหมือนกันนะครับ คุณไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เว็บนี้เราไปสมัครเว็บใหม่อย่างนี้นะครับ ต่อให้เราเล่นเว็บไหนก็ตามเถอะนะครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เขากำลังกวดขันน่ะมันจะเล่นงานเราหมดแหละ โดยเฉพาะไอ้พวกเว็บเล็กๆพวกเว็บขี้นกนะครับ ขอบคุณพี่โต้ที่ทำคลิปดีๆ ออกมาเตือนสติให้หยุดเล่นพนัน ขอให้พี่โต้และครอบครัวมีความสุขและขอให้อ๋อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่โต้โอ้โหขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับขอให้พี่โต้และครอบครัวมีแข็งแรงถ้าทำมีความสุขตลอดไปและทำคลิปดีๆออกมาเตือนสติเพื่อนๆพี่น้องๆและทุกคนติดตามฟังคลิปพี่โต้ตลอดค่ะขอบคุณมากหนูพร้อมที่จะเลิกแล้วหนูไม่เอาแล้ว ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ นี่คุณเล่นได้แล้วนะ คุณเล่นได้แล้วคุณเข้าไปเล่นแล้วคุณมันยากคุณได้ยากคุณลุ้นให้มันได้คุณลุ้นให้มันบวกหวังที่จะเอาเงินจากมันก็เป็นเรื่องยากพอแล้ว คุณยังต้องมาลุ้นว่าจะถอนได้หรือเปล่า ต่อให้เราพิมพ์เข้าไปอย่างเงี้ยเราไปถามมันอย่างเงี้ยมันเป็นต่อให้ไปด่าไปว่า มันก็ยิ่งแย่ไปกันใหญ่ แล้วคราวนี้จะทำไงล่ะครับทำอะไรมันได้ แล้วดูซิให้ถอนวันละ10,000ไม่เกิน3ครั้งสรุปแล้วก็คือวันหนึ่งถอนได้แค่30,000เงิน100,000เนี่ยนะ เว็บอะไรก็ไม่รู้นะครับถอนได้แค่วันละ30,000ดีมันยังให้ถอน อันนี้ก็ นะ ได้ยินได้ฟังแล้วผมก็อยากให้ทุกคนไปพิจารณาดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้ว ถ้ามันไม่ให้ถอนจริงๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดไปด่าไปอะไรมันเนี่ย แล้วถ้ามันโมโหขึ้นมามันไม่ให้ถอนเนี่ยมันจะเป็นยังไง อย่าลืมนะครับแอดมินเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นคนเหมือนเรานี่แหละ บางคนนี่มันทำงานมันไม่ได้อยู่ในเว็บพนันนะครับ แต่มันทำงานเนี่ยมันอยู่กับบ้านเขาอยู่กับบ้านมันมีคนมาเล่าผมฟังแล้วนะเดี๋ยวผมจะนำมาแชร์ให้ฟังบางเขายังไม่ได้เล่าให้ผมฟังในเรื่องนี้นะ เขาบอกว่าเขาทำงานเคยเป็นแอดมินในเว็บพนันแต่ทำงานในเป็นแอดมินในเว็บพนันเนี่ยต่อให้เราไปด่าไปอะไรเขาเนี่ยเขาก็คนเหมือนเราแหละเขาทำงานคือเอาค่าแรงวันละ500วันละ1,000เหมือนเราอะ แต่เขามีหน้าที่คือตอบแชทตอบอะไรคือตอบอยู่บ้านนะนั่งทำอยู่บ้านเขาเลยนั่งทำในสมาร์ทโฟนในคอมในโน้ตบุ๊กเขานี่แหละ เว็บพนันจะเป็นคนส่งมามอบหน้าที่ให้เขาเนี่ยเป็นคนตอบเรา ถามตอบลูกค้านั่นน่ะคือหน้าที่ของเขา แอดมินบางคนไม่มีอาจจะไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการโกงการอะไรมันก็เป็นไปได้ นะครับเพราะทำก็เขาหน้าที่ของเขาคือทำหน้าที่ตอบถามคอยเติมเงินให้คอยอะไรต่างๆอะไรพวกนี้คอยตอบคำถามนั่นแหละครับ แต่ระบบถอนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือที่อยู่ที่ในห้องเว็บเขาหนุนในห้องพนันเขาหน่นนะครับ อันนี้คือผู้หญิงคนนี้เขาเล่าผมฟังนะครับคนที่บอกว่าเคยทำงานในเคยเป็นแอดมินให้กับเว็บพนันนะครับ หลังๆมาเขาก็เลิก เขาจะโทรศัพท์มาคุยกับผมอยู่นะแล้วก็ถ้าเขาแชร์เขาอะไรต่างๆเป็นเรื่องมาเล่าแล้วผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับอย่างที่บอกแหละครับขอให้เรื่องราวเรื่องนี้ไป เข้าไปเป็นเหมือนเป็นเรื่องมาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆในเช้านี้นะครับได้ยินได้ฟังแล้วก็ขอให้แบบ มีความคิดว่า คุณจงเชื่ออย่างหนึ่ง ความเสี่ยงที่มันมีเวลาที่เราเข้าไปเล่นเราเสี่ยงเราเติมเงินเข้าไปเนี่ย บางคนนี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ บางคนนี่ยังไม่ได้เล่นนะครับขอบอกไว้ก่อนเติมเงินเข้าไปนี่เหมือน บางคนนี่โดนบล็อกโดนอะไรไปก็มี ทั้งๆที่ยังไม่ได้เล่นนั่นคือบางคน แต่บางคนเนี่ยในลักษณะแบบนี้พอเติมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็อ้างว่าเราไปกดรับยอด turn ยอดโบนัสอะไรต่างๆ อาจจะโดนเล่นงานในเรื่องพวกนี้ นะ พอเล่นได้แล้วก็ถอนไม่ได้ก็มี ลักษณะนี้เราจะไปขอร้องเราจะไปขอความเห็นใจหรือไปขอความช่วยเหลือจากใคร ไม่ได้เลยนะครับ เจ็บใจตรงไหนรู้ไหมเจ็บใจตรงที่เงินที่เราโอนเข้าไปเล่นเนี่ยทุนของเราเนี่ยบางคนเนี่ยถอนไม่ได้ยังไม่พอกำไรไม่ได้ไม่เป็นไรขอแค่ทุนคืนเนี่ยมันยังไม่ยอมเลย มันยังไม่ยอมเลย คือต้องทำ turn อย่างเดียวมันบอกว่าเป็นกฎเป็นกติกาของมันเราก็ไปแย้งอะไรไม่ได้นะเราก็ต้องทำตามมัน นี่แหละครับนี่คือความ น่าเจ็บใจนี่คือความน่าโมโห นะครับยิ่งทำให้เราเกิดความรู้สึกโมโหหัวร้อนขึ้นมา บางคนเนี่ยได้ขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้นะแต่พอเข้าไปเล่นแล้วมันเสียคืนหมด ก็เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรเลยเสียกำไรคืนไป เสียทั้งทุนตัวเอง บางคนรอถอนในขณะที่รอถอนก็กลับเข้าไปเล่น ไอ้เงินที่รอจะถอนอยู่นี่สุดท้ายก็เสียคืนอยู่ดีไอ้เงินที่ถอนออกมาได้ก่อนนั้นสุดท้ายก็ตามกลับก็คืนไปเสียเข้าไปเหมือนเดิมคือไม่มีอะไรดีคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสุดท้ายแล้วไม่ได้อะไร เสียความรู้สึกเสียเงินไม่พอยังเสียสุขภาพจิตอีก เลิกเถอะครับทุกคน เราอย่าไปหวังอะไรลมๆแล้งๆจากเว็บพนันบ้าบอวงจรนรกพวกนี้เลยนะครับ พาตัวเองเข้ามาทำมาหากินด้วยระบบด้วยอะไรที่มันสัมมาอาชีพที่มันถูกต้อง ที่มันสงบที่มันมีความสุขกับชีวิต ที่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วสมองมันโล่งนอนหลับฝันดีกินอิ่มกินอะไรก็ได้ ลองคิดดูสิเวลาที่เราเสียการพนันนะ กินก็ไม่อยากจะกินนะไม่อยากทำอะไรนะ สมองก็คิดแต่ถึงเงินที่เสียไป มันคิดไม่ตกอ่ะมันคิดอยู่อย่างนั้นแหละครับ มันทำใจไม่ได้ไงนึกออกไหม บางคนคิดไม่ตกพอมีเงินก็เข้าไปตามตามแล้วก็เสียเพิ่มเข้าไปอีกก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีก เจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงซ้ำเติมตัวเองจนไม่รู้จะซ้ำเติมยังไงกี่ครั้งกี่รอบก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย นะครับถามตัวเองดูเราจะทำอย่างนี้อีกนานไหมครับ เลิกเถอะครับเลิกทำร้ายตัวเองเลิกให้อะไรต่างๆพวกนี้มันจะทำให้เราต่อไปในอนาคตเวลาเราเสียนะ มันไม่ใช่แค่เสียเงินเสียสุขภาพจิตต่อไปก็อาจจะเสียครอบครัวแล้วที่สำคัญเรื่องงานนี่สำคัญ ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน อย่างมีน้องบางคนเล่าผมฟังนะทำงานออนไลน์ธุรกิจกำลังจะไปได้ดีรายได้วันหนึ่งไม่ใช่น้อยมีหน้าร้านในออนไลน์นะครับมีหลายคนที่มาเล่าให้ฟังที่ยังไม่แชร์เนี่ยอย่างคนนี้ก็ยังไม่แชร์เขาไม่กล้ามาแชร์มาเล่า เขาบอกว่าตอนนี้หลังจากที่เหมือนเขาติดพนันอยู่ช่วงหนึ่ง พอเขาติดพนันมากๆเขาเคยได้ไงพอเขาได้ปุ๊บ ก็คือวางงานไปเลย ไม่ทำงานไปเลยพอไอ้ช่วงที่ได้คิดว่าเอ้ยรายได้จากการเข้าไปเล่นพนันนี่ในเว็บพนันเนี่ยเล่นบาคาร่าเนี่ยมันได้เยอะกว่า แล้วสุดท้ายเนี่ยหน้าร้านหน้าอะไรก็คือไม่ตอบลูกค้าไม่ตอบอะไรในเพจตัวเองแทนที่จะขายของที่เคยขายมาตลอดก็ไม่เริ่มไม่ตอบไม่ตอบไลน์ตอบอะไรไม่ทักลูกค้า จนลูกค้าเหล่านั้นน่ะในเพจของตัวเองลูกเพจเริ่มหายไปลูกค้าเริ่มหายไปของที่เคยได้มันก็เริ่มน้อยลงไปแต่ก็ไม่ซีเรียสเพราะอะไรเพราะตอนนี้ฉันเล่นบาคาร่าฉันได้เงินจากเว็บพนันอยู่แล้วฉันไม่แคร์ ลูกค้าน้อยก็ช่างมันเพราะตอนนี้ฉันมุ่งไปที่บาคาร่าอย่างเดียวแต่พอวันหนึ่งเธอเสียคืนจากที่เคยได้มาได้มาก็เสียคืนแล้วเสียทุนตัวเองกลับคืนไปด้วยเป็นแสน หลายแสนเลย ทีนี้พอจิตใจมันต่ำต้อยลงตกต่ำลงเงินที่เสียกลับคืนไปแล้วมองว่าเฮ้ยเราไม่น่าทำแบบนี้เลยช่องทางที่เราทำมาหากินตลอดมันก็ดีของมันอยู่แล้ว แต่พอมาเสียแล้วพอจะวกเข้าไปทำงานหาลูกเพจเข้าไปหาลูกค้าเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วไงครับ เธอบอกว่ามัน ลูกค้าลูกเพจต่างๆที่เราพอเราพักไปเราหายไปอ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนเพจของเราเหมือนเพจร้างไปเลยเธอบอก ลูกค้าหายไม่มีใครตอบไม่มีใครทักจากที่ข้อความเด้งเข้ามาถามสินค้าถามซื้อนู่นนี่นั่นจากยอดที่เคยขายได้ตอนนี้มันก็ตกลงไปจะให้คั้นที่จะให้กลับไปทำเหมือนเดิมมันก็คงไม่เหมือนเดิมแล้วพี่โตเธอบอก เหมือนงานพังอ่ะ คือก่อนหน้านั้นมันดีอยู่แล้วงานอ่ะ งานที่ขายของออนไลน์มันดีอยู่แล้วนะครับแต่เขาหยุดไปครับเขาหยุดไปพักใหญ่ๆเลยแล้วเขาไปเล่นพนันในเว็บพนันเขาคิดว่าการเล่นพนันมันได้เงินเยอะกว่า ก็เข้าใจแหละทัศนคติตัวแรกๆมันได้ไงก็เข้าใจก็มองว่าอย่างนั้นมันได้ดีกว่าแล้วพอสุดท้ายเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยครับ พอจะวกกลับมาทำงานตัวเองพอเสียเงินจากเว็บพนันให้เว็บพนันแล้วอ่ะพอตั้งสติได้จะเข้ามาทำงานเพจเหมือนเดิมขายของในออนไลน์เหมือนเดิมลูกค้าหายหมดแล้วเนี่ยเสียงานแล้วครับเสียโอกาสแล้ว กว่าจะทำเพจขึ้นมากว่าจะหาลูกค้ากว่าจะมีลูกเพจเยอะแยะมีคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนขนาดเนี้ย แล้วสุดท้ายแล้วมันพังครับทุกอย่างพัง นะครับขอฝากเรื่องราวนี้แชร์ไว้ให้ฟังสั้นๆนะครับในวันนี้อาจจะไม่ได้แชร์อะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่อยากให้ทุกคน เลิกพนันจริงๆ มันไม่มีอะไรที่ดีหรอกอย่างน้องวันอย่างมีน้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังเหมือนเคยมาแชร์กับผมแล้วเขาหวนเข้าไปเงินก้อนสุดท้าย หลายหมื่นนะ บอกว่าจะเก็บไว้เป็นทุนตอนช่วงตกงานเนี่ย แล้วในที่สุดก็เอาไปเสียแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้แล้วเพื่อนก็ให้ยืมมากินข้าว เนี่ยมันที่เล่าให้ผมฟังทุกวันผมได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวันนี้เป็นเรื่องที่คนเสียเงินนะ ไม่มีใครได้แล้วผมยังไม่เคยเห็นใครรวยไม่มีใครได้จากการพนันเลยนะครับ ลองคิดดูดีๆ มันไม่ใช่ช่องทางที่เราจะไปหาเงินจากมันนะครับ ขอให้เลิก ขอให้หยุด หันมาทำงาน หันมาทำอาชีพที่มันสุจริต หาเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเรา เงินพวกนี้จะอยู่กับพวกเราได้นะกับเราได้นาน มันจะไม่เสียไม่หายไปไหนนะครับ เงินอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราเข้าไปเล่นพนัน เงินที่หามาได้ มันอยู่ได้ไม่ข้ามคืนหรอก บางคนกระวนกระวายขนาดได้เงินมาเป็นแสนนะ นอนก็ไม่หลับ คิดอยู่อย่างนั้นแหละ สุดท้ายก็กลับเข้าไปเล่นก็เสียคืนอยู่ดี จะช้าจะเร็วก็เหมือนกันทุกรายครับ หยุดก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ วันนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนเลิกการพนันให้ได้นะครับ ดึงสติตัวเองกลับมาให้เป็นเหมือนคนอื่นๆ เราอย่ามัวไปนั่งมองดูความสำเร็จของคนอื่นๆ ในขณะที่เรานี่ตกต่ำลงนะครับ พาตัวเองกลับมาสู่โหมดของชีวิตที่ดีงามให้ได้นะครับ เลิกเล่นการพนันให้ได้นะครับ วันนี้พอกันแค่นี้ พบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ